ป๊าดคือคำใหญ่แต่คำนี้ ข้าวปุ้นซาว ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้ากุ้งสุก คิดอยากมื้อนี้ ซาวผู้เดียว แซ่บ ตัวบักใหญ่ กุ้งหวานแฮง เมนูอยากกิน คืออยากกินผู้เดียวเลย แกมกับผักพายค่ะ มาค่ะ ไปเอาทุเรียนมา เด้ สิฟ้าวเอาไปไลฟ์สดบัดนี้นี่ค่ะ คิดแล้วสิไปไลฟ์สดทุเรียนนำ ป๊าดคือคำใหญ่แต่คำนี้ เส้นขนมจีนเส้นเหนียวหนึบหนับคือเก่า ไผอยากกินก็สั่งเด้อ ข้าวปุ้นซาว ม่วน สด สุดยอด กุ้งบ่ต้องแกะเปลือกดอก มันแซ่บ ผักกิน พวกข้าวปุ้นซาวมีผักอีตู่นำค่ะ ซาวใส่ โอ๊ย ลืมหยังฮู้บ่ แคบหมู ต้องใส่นะ สิลืม คือเก่า อยากกินก็สั่งค่ะ ข้าวปุ้นซาวเครื่องห่อ ข้าวปุ้นเส้นสดนั่นล่ะข้าวปุ้นห่อเปล่าล่ะตั้มมาใส่แค่เครื่องห่อเด้อนี่เด้อ ไผย้านบ่อิ่มก็ใส่สองห่อใส่เบิดห่อไปโลด ถ้ากินแค่ข้าวปุ้นอย่างเดียวนะไม่อิ่มหรอกมันต้องใส่ผักใส่หญ้าเข้าไปนำ ผักบุ้ง แหล่คือเก่า แคบหมูแตกโคบๆ กุ้งตัวใหญ่ใหญ่ ว่าสิเอามาดองให้พี่น้องแต่มันใหญ่แฮง ก็เลยดองไปบางส่วน <laughs> มันใหญ่แบบใหญ่แฮงนะคะ ดีดใส่ตา เนี่ยเลยบ่อยากแกะมันแกะก็ดีดใส่ตา กินดิบเลย นี่แบบบ่แกะ เพราะมันกินดิบกินแบบบ่แกะนะ ผักบุ้งกินยามใดแหล่ยามนั้น วันนี้ไลฟ์สดทุเรียนนะคะ คืนนี้แหละ คนที่สั่งเมื่อวานก็ส่งให้แล้วค่ะ วันนี้ ไปเอามาใหม่ๆ อะไรแบบนี้ เต็มรถอะไรเนี่ย ไง ม่วนว่าไง <laughs> ห่วย มันหยุ่มยากแท้ กินกับผักขามันแซ่บ แซ่บแบบบ่ปากบ่ติงนะพี่น้อง แซ่บคัก เพิ่นมักเหี่ยดีๆ ดอก มันค้างสอดคัก กินจนแก้มใหญ่แก้มยานหมดแล้วว่าซั่นติ ปกติข้อยบ่กินก็แก้มข้อยก็ย้วยอยู่แล้ว ข้อยเป็นคนแก้มแนวนี้ล่ะแหม ตั้งแต่โดนเลย คลิปอันกินอัน กินหยังเนาะ กินหม่ำ กินเชือกไปว่าติ <laughs> บ่เห็นอีหลีค่ะ ไม่เห็นจริงๆ ไม่เห็นเชือกจริงๆ ก็เลยได้กินเชือกไปเลย ถ้าบ่เห็นเชือก แต่เลยได้มุมเสือกไปนำ เวลาแบบเฮากิน เฮาโฟกัสในการกินเกินไปนะคะ เฮาก็เลยบ่ได้สนใจ อ๋อ แซ่บแฮง ซดน้ำ ตั้มใช้ปลาร้าของตั้มนะคะ ปลาร้าของตั้มแล้วก็ขนมจีนของตั้ม ใส่ปลาแดก ใส่ผงชูรส ใส่น้ำ ใส่น้ำตาล แค่นั้นค่ะ ก็ได้แบบนี้เลย แล้วก็ใส่บักพริก อยากให้สีสันแบบนี้ เอาพริกลงไปต้มด้วย สีพริก สีจากพริกป่นมันจะได้ออกมาด้วยนะคะ บางอย่างจักเม็ด ก็แซ่บนึง เบิดไวแท้ แคบหมู ทีหลังสิไปไลฟ์สดเด้อค่ะ ไลฟ์สดบักทุเรียน เตรียมตัวไลฟ์สดทุเรียน สำหรับใครที่อยากจะทุเรียนภูเขาไฟ สั่งรับได้ค่ะ หมดละ อ่ะ อีกคำหนึ่ง ป๊าด กินแบบว่า พื้นข้างล่างมีแต่พริก <laughs> น่าจะ เอ้า พี่น้องคะ ความแซ่บความนัวมีเพียงส่ำนี้ ไผอยากจะให้ตั้ม เอาใหม่ ความแซ่บความนัวตั้มก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเนาะ ไผอยากจะกินทุเรียนไลฟ์สดคืนนี้นะคะ สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ ขนมจีนน้ำปลาร้า กระเทียมโทน แล้วก็แคบหมู ผู้ใดอยากจะกินแบบตำแซ่บๆ มื้อนี้สั่งได้ค่ะ สั่งแชทแอดไลน์ได้เด้อค่ะ ระวังเพจปลอมนำเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้มันระบาดมากเลย แบบคล้ายๆ ว่ามันปลอมทักไปหาลูกค้านะคะ ไทยดอลลาร์ฟู้ดเท่านั้นถ้าจะโอนนะคะ อ่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า